สวัสดีครับ วันนี้ผมขอมารีวิวเครื่องทำน้ำด่าง ยี่ห้อ Panasonic นะครับ รุ่น TK -AS45 นะครับ ตัวนี้จะเป็นทำน้ำ alkaline นะครับ ได้ 3 ระดับนะครับ 3 เลเวล เลเวลที่1เนี่ยจะเป็นเลเวลสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เลเวลที่ 2 ก็จะเป็นน้ำดื่มสำหรับผู้ที่แบบว่าชินกับน้ำด่างแล้ว ส่วนเลเวลที่3เนี่ยก็คือจะเป็นน้ำด่างที่ค่า alkaline เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำอาหารได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหุงข้าว อันนี้ก็จะทำอาหารได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น non ก็จะเป็นน้ำบริสุทธิ์ธรรมดา ส่วนนี้จะเป็นน้ำสำหรับล้างหน้านะครับ Face Washing นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกน้ำที่มีความเป็นกรดอ่อนๆนะฮะ ทีนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ทีนี้สวิตช์ผมก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมเปิดสวิตช์ละปุ๊บนะครับ มันก็จะดังตี๊ดนะครับผม พอดังตี๊ดแล้วปุ๊บเราก็เลือกเลยครับ เราจะเอาเท่าไหร่เลเวล1เลเวล2หรือเลเวล3นะครับ สมมติผมเอาเลเวลกลางๆเลเวล2นะครับ แล้วเราก็จะเปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำที่จะเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งผมจะปล่อยทิ้งท่อด้านล่างนะครับ ส่วนน้ำที่ก่อนเข้าเครื่องนะครับ ผมก็จะมีระบบกรองด้วยนะฮะ จะเป็นกรองธรรมดานะครับ อันนี้เขาบอกว่าห้ามใช้กรอง RO นะ เพราะมันต้องใช้แร่ธาตุในการทำให้เป็นน้ำ alkaline ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำต้องเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุอยู่ว่างนะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำ RO เลยนะฮะ นี่ผมก็จะมีกรองประมาณ 5 เฮ้ย 6 ขั้นตอนนะครับ อันแรกก็จะเป็น PP กระบอกใสนะครับ น้ำเข้าอันแรก อันที่2ก็จะเป็น PP อีกอันหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกรองคาร์บอนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะตบท้ายด้วยกรองคาร์บอน แล้วผมก็จะเพิ่ม UV อีกอันหนึ่งนะครับ กรองแสง UV เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องทำน้ำ alkaline เนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้ไหม เพราะว่าไอ้ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะ น้ำของเมืองไทยความสะอาดคงไม่เท่ากับน้ำที่ประเทศเขาเนาะ เพราะว่าอันนี้จะใช้ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ผมเห็นมีขายที่ไต้หวันด้วยเนาะคุณภาพน้ำประปาของเขาอาจจะไม่เหมือนเรา ผมก็เลยเพิ่มเครื่องผลิตแสง UV มาด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะเปิดแล้วนะ ปุ๊บ ทีนี้เปิดครั้งแรกนะครับ น้ำที่ได้เนี่ย เราต้องทิ้งไปก่อนนะ เราต้องรอไฟเขียวตรงนี้ติดสักพักหนึ่งนะครับ เราถึงจะใช้น้ำนี้นะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วปุ๊บผมเทน้ำนี้ทิ้งเลยครับ ถ้าผมจะกินนะ ต้องใช้น้ำที่ มีไฟเขียวติด สมมุติเรา จะเปลี่ยนเป็นเลเวล1ก็ได้ ผสมไป แต่น้ำตรงนี้เราต้องเอาออกก่อน นะเขาก็จะปรับเปลี่ยน ต้องรอไฟเขียวติด ผมก็จะเอาน้ำออกก่อน แต่นี้ไฟเขียวติดละ ผมก็จะเอาน้ำตัวนี้ใช้ละ นะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนเป็นเลเวล3ผสมแบบ ใช่ไหมนี่เอาออกก่อน รอก่อนรอก่อนนะครับ รอเครื่องผลิต นะครับ เราถึงจะเอาน้ำมาใช้ได้นะครับนี่อย่างนี้ได้แล้วผมก็เอาน้ำมาใช้แล้วครับ นะครับ สมมุติเราจะหยุดเราก็ปิดวาล์ว นะครับ ก็จะได้นี่ครับน้ำ alkaline นะครับ รสชาติก็จะ ออกแบบเฝื่อนๆนิดนึงอ่ะถ้าเลเวล3ยิ่งเฝื่อนนะ เลเวล1เลเวล2ก็ เลเวล1อ่ะกินได้สบาย แต่ถ้าเลเวล3นี่เฝื่อนมาก ตอนที่ผมกินครั้งแรกนะ รู้สึกว่ามันเฝื่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลเวล3เพียวๆแล้วชิมรสชาติให้ดูดีกว่า ว่าตอนนี้ผมกินมา ได้สักพักแล้วประมาณ3 อาทิตย์แล้วครับ ดูดิว่ายังเฝื่อนไหม ถ้าน้ำความดันแรงดันน้อยนะเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ไฟเขียวจะไม่กระพริบไฟเขียวตรงนี้จะไม่ติดนะ ครับถ้าไฟเขียวไม่ติดคุณดูรู้ได้เลยว่าแรงดันน้ำคุณ พอหรือเปล่า นี่เดี๋ยวจะลองกินเลเวล3ครั้งแรกกินเลเวล3เลยนี่โหสุดยอด กินแล้วมันจะลื่นๆนะ ลื่นๆคอฝาดๆหน่อยครับ